เรามาเริ่มให้ของขวัญพ่อกันดีกว่า
ดี
กติกาปีนี้ก็คือใครซื้อของถูกสุดคนนั้นชนะไปเลย มาเริ่ม
เย้
เริ่มเลย เริ่ม
โชว์
เริ่ม วันนี้ต้องขอบคุณอาเจกซิมโกแล้วก็อีด้วยนะคะ ที่มาวันเกิดพ่อมิววันนี้นะคะ เราก็จะมีเกมค่ะ ใครให้ของขวัญที่ถูกที่สุดคนนั้นชนะ
ตื่นเต้นจัง
เริ่มที่แม่ก่อนเลย
ได้ค่ะก่อนเลยนะคะ
มา
เป็น voucher สปารากผมค่ะ นวัตกรรมสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ที่ทำให้เส้นผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ ก็ถูกมากเลยค่ะ จริงๆมัน 2-3 แสนลดเหลือ 50,000 บาท สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณอ๋อ คอร์สหนึ่งใช้ได้2 ครั้ง แบ่งกันนะคะ คนละครึ่ง
จ้าขอบใจมาก
อ่ะของชายอนันต์ล่ะฮะอะไรฮะ
โอ้โหแย่เลยครับคุณแม่ผมเจอราคาของคุณแม่ไปเนี่ยแพ้ราบคาบเลยครับ พอดีว่า ผมไปได้ไวน์ขวดเด็ดนะครับมาจากเพื่อนที่ฝรั่งเศสนะครับก็นี่ให้คุณพ่อนะครับ
โอ้ ขอบใจขอบใจ
แล้วราคาล่ะฮะ เท่าไหร่อะฮะ
ก็เกินกว่าคุณแม่ไปสัก
30,000
สามเท่านะครับ
โอ้ my god แม่ยังอยู่ในเกม
โอ้โห อ่ะ งั้นไม่ต้องถามของหนูแล้วของหนูยังแพงกว่าแม่อีก
ขอบใจจ้า
เหมือนกันค่ะ ใครจะไปคิดว่าจะซื้อมาต่ำกว่าแสนล่ะคะ
โอ้โห
จริงๆแล้วมัน200,000นะคะลูกแต่แม่ใช้บริการบ่อยเขาลดให้นี่หาไม่ได้อีกแล้วถูกขนาดนี้
โอ้โหถูกมากถูกจริง
อุ๊ย เหลือแมวแล้วลูก มาวัดกับแม่หน่อยสิ
ของผม
รู้รา นี่ว่าแม่ชนะ แม่ชนะแน่นอน
ตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรนะ อันดาน
ปากกาสำหรับผู้บริหาร 1,800 บาทครับ
Yes และผู้ชนะวันนี้เนี่ยนะคะก็คือแมวค่ะ เย้ เย้ เย้แม่แม่แล้วเย้
เย้
พ่อช่วยไหมพ่อช่วยไหม
เวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้น